แบบนี้นะครับ ทีวี JVC รุ่นจอแก้วนะครับ ดังแบบนี้เลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ดัน หึ่งๆนะครับ โอ้รุ่นนะครับ รุ่นนี้นะ AV21M315 นะครับ นานมากเลยนะ วงจรเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนของอุปกรณ์นะแล้วก็ดูด้านล่าง ด้านล่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปดูในส่วนของ C filter ต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็น C ตัวไหนนะครับที่ดำเนินการครับ ส่วนนี้นะครับเป็น C นะครับ C ที่อยู่ข้าง switching ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะฮะ เป็น 47 ไมโครฟารัด 35 โวลต์นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับไปดูภาพ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นนะ
สายแกนแบบใดค่ะ
เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นที่เวอร์นะครับเนี่ยตรงนี้นะ เปิดติดช้ามีเสียงอื้อ C927 นี่นะครับนะ 47 ไมโคร 35 โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับ เป็นเส้นทางแนวนอนนะครับ ที่ขอบบนของจอนะ C428 นะ 220 ไมโครฟารัด 35 โวลต์นะครับ 35 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองภาพกันครับ ติดง่ายแล้วนะครับนะก็ JVC นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในกรณีขั้ว นะครับ ขั้วแบตนะครับ ของวิทยุวอนะ UB91 เนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับ พัน หมดสภาพ ทีนี้มันไม่สามารถที่จะดำเนินการแกะตรงนี้ออกมาแล้วก็เห็นนะ อยู่ลึกอยู่นะครับ การที่จะมาสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากอยู่นะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับว่าจะต้องมาหมุนน็อตตรงนี้ออกมาแล้วเห็นมันไม่เห็นนะครับ ดูกันว่าอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ จะต้องถอดตัวนี้ออกนะ ถอดตัวนี้ออก ถอดสายอากาศนี้ออกนะแล้วก็หมุนตรงนี้ออก โอ้โห เยอะเลย นี่เลยนะครับ มันไม่เห็นนะครับ อยู่ข้างในลึกๆโน่นนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ เอาออกอีกนะครับโอ้ย นะครับ เอาจอออก ยังมีน็อตอีกนะครับ2ตัวและจุดบัตรคีย์ด้วยนะครับถึงจะเห็นนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่น็อตนี่ หมุนออกนะครับพอหมุนน็อตออกแล้วนะครับ เขาถึงจะมาอยู่ตรงนี้ครับ นะ เป็นไงครับทีนี้ อยู่ลึกสุดนะครับ ดำเนินการไปนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยมัน ตอนนี้มันใช้งานไม่ดีไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวนี้ ตัวกล่องนะครับ หักนะครับ นี่นะ ตรงที่จะเข้าไปล็อกที่แบตเขานะครับ อย่างเช่นแบตตัวนี้นะมันจะมี เห็นไหมครับตัวนี้เขาจะเข้าไปล็อก ตัวนี้มันไม่มีนะตัวนี้มันจะอาศัยพลาสติกของตรงนี้นะครับ มันหัก ก็เลย เพื่อนผมก็เลยดำเนินการเอามาเนี่ยเพื่อให้ถอดเอาตัวนี้แล้วก็เอาชุดนี้นะครับแต่เครื่องมันพังเนี่ย เครื่องมันพังแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ก็จะดำเนินการเนี่ยเอาเครื่องนี้มาใส่ก็เรื่องมาแบบเดียวกันนั่นแหละครับ เครื่องนี้พัง แต่จะเอาอันนี้มัน เพื่อนครับผมกำลังทำให้เพื่อนดูว่า บางทีเรามองเป็นง่ายเนี่ยมัน ก็ยากนะครับรวมไปถึงนะครับการที่จะมาถอดอุปกรณ์ใส่กันเนี่ยพูดถึงมันง่ายนะ แต่เวลาทำยาก รวมไปถึงนะครับอย่างเช่นเครื่องนี้นะก็มีการติดกาวร้อนในตรงนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้เนี่ย ก็คือการเอาออกมาก็คือต้องทำลายอย่างเดียว นะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้เนี่ย แต่ว่าตัวนี้หมุนออกไม่ได้เนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็เป็นแบบนั้น นะครับไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับโอ้ยมีอะไรอะไรอยู่แต่อะไรขยะอย่างเงี้ยนะ มันเป็นแบบนั้นนะ ในงานนะครับ บางทีโอ้โห ลำบากนะครับการที่เราจะไปทำแล้วก็รับ ยำใส่กันอย่างเงี้ยโอ้โหลำบากเลยนะทุกคน ต้องพิจารณานะครับเพื่อน ถอดอะไรใส่กันนะเพื่อนเอ้ย มันเป็นเรื่องที่มันลำบาก นะแต่เพื่อนเรานะบางทีนะครับ เพื่อนเราคนที่รู้จักกันเอาอะไรมาให้แต่มันเป็นอะไรที่อยู่ในเครื่องนะเราต้องมาตรวจมาเช็คอะไรต่างๆก่อนที่จะทำการแกะแล้วมาใส่เข้าไปมันไม่เหมือนตัวนี้ พวกอย่างเงี้ยเรามีอะไรไว้แล้วเนี่ยมันง่ายกว่ากัน อย่าลืมนะครับ แกะอะไรใส่กันให้มันได้เครื่องนึง นะครับมันไม่ใช่ซ่อมเครื่องนึงนะครับมันเป็นซ่อม2เครื่องนะเพื่อน